โอเคครับ ในเลคเชอร์นี้เราก็จะมาดูตัวอย่างของระบบ login ก่อนที่เราจะไปเริ่มการออกแบบฟอร์ม แล้วก็เริ่มการเขียนโค้ดกันนะครับ ผมจะเริ่มตั้งแต่การ start โปรแกรมใหม่ๆนะครับ กด start ปุ๊บ เราจะสังเกตว่ามีฟอร์ม login ปรากฏอยู่ตรงกลางหน้าจอ แล้วก็ ฟอร์มที่อยู่ด้านนอกนะครับ สังเกตนะมีตรงนี้เนี่ยมี title ตรงนี้ ที่เราเห็นข้างหลังนี่คือฟอร์มแม่นะครับฟอร์ม เอ็ม ดี ไอ parent form นะ เขาจะซ่อน menu bar เอาไว้ แล้วก็ซ่อน toolbar ด้วยนะครับ จะแสดงเฉพาะอะไรตัวนี้ แสดงเฉพาะ status bar ด้านล่างเนี่ยมีชื่อผมอยู่ข้างล่างตรงนี้เนาะ ต่อไปนะครับผมจะลอง login แบบผิดๆดูก่อนนะ ป้อน username password ที่ผิดแล้วก็ enter อ่าถ้าไม่ถูกต้องโปรแกรมก็จะแจ้งแบบนี้เนาะ อ่าโอเค ต่อไปนะครับ ผมจะ login โดยใช้ข้อมูลที่ถูกต้อง สามารถที่จะ enter หรือกดโอเคก็ได้นะครับผม ผมจะ enter นะครับ อ่า ถ้า login สำเร็จเนี่ยเขาก็จะแสดงตัว menu bar ออกมาแบบนี้นะครับ เราสามารถที่จะใช้งาน โมดูลต่างๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น User Management Product Management Point of Sale System นะครับ แล้วก็ Logout หรือปิดโปรแกรมนั่นเองนะ อันนี้คือในส่วน menu bar ด้านขวา Toolbar นะครับเนี่ย เราสามารถจะคลิกใช้งานได้เนาะ โอเค อันนี้ก็ เรียบร้อยในส่วนของการ ใช้งานระบบ login นะครับ หลังจากที่ login มาแล้วนะครับ เราต้องการ Logout ก็ กดตรงนี้นะครับ Logout ตรงนี้ โปรแกรมก็จะถามว่าต้องการที่จะปิดฟอร์มทั้งหมดและ Logout ใช่ไหมก็ตอบ yes นะครับ เราก็จะกลับมาสู่หน้าจอของการ login เหมือนเดิม แล้วก็สังเกตอะไรไหมครับ โปรแกรมจะมีการซ่อนตัวเมนูเอาไว้เหมือนเดิมนะ แล้วก็ตัว toolbar ก็ถูกซ่อนเอาไว้เช่นกัน ผมจะลอง login อีกครั้งนะ สังเกตตรง status bar ด้านล่างด้วยนะ ตอนนี้เป็นชื่อ iBasskung เฉยๆนะ ถ้าผม login สำเร็จเนี่ย กดโอเคนะ สังเกตว่าเขาดึงชื่อ พนักงานคนปัจจุบันมาแสดงด้านล่างนะ ตอนนี้นะ สังเกตนะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์หนึ่งนะที่ผมจะสอนด้วยนะครับอ่ะ โอเค อันนี้ก็คือตัวอย่างของระบบ login นะครับ ก่อนที่เราจะไปเริ่มการเขียนโค้ดก็ให้ดูภาพรวมกันก่อนนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเจอกันเลคเชอร์หน้าเลยนะครับผม ขอบคุณมากครับ